โอ้ยปลาคอหน่อยครับ ครับปลาคอน้อยปลาคอน้อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ ปลายเบ็ดกันวัดโอ้ยเสียกันกิ้วเบิดครับ นี่ แต้มสาม เห็นเห็นหัวตู้ปลาครับผม หุ่นข้างล่าง หุ่น โอ้ สานี่ไหม ใหญ่ขนาดเลยครับผม ใหญ่อืม ใหญ่ครับพอหลากมาได้เลยครับ หลากมาได้เลยครับ ยกขึ้นมาได้ครับผมอืม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้านะครับมื้อนี้ก็ผมก็สิพามากู้เบ็ดนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ที่เฮาใส่กันเมื่อวานนี้นะครับ ผมเฮาก็มาค่ำนะครับเฮาก็บ่ได้ ถ่ายทำตอนใส่ให้เบิ่งนะครับนี่ครับเฮาก็จะมา ซ้ำหมายเดิมลองเบิ่งนะครับนี่ครับ หลังจากฝนตกครับ น้ำก็เริ่มไหลขึ้นแล้วนะครับ ผมนี่ ครับ แต่ก่อนเฮามายังบ่มีน้ำนะครับแถวนี้ครับนี่ครับ น้ำก็เริ่มมีแล้วนะครับ ผม มื้อนี้เฮาก็มาใส่เบ็ดหมายเก่าลองเบิ่งครับ ว่าบ่รู้ว่าจะหมานคือบ่หมานเนาะครับรอบเช้าเฮาเนาะครับผม ครับบรรยากาศก็นะครับฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ ผม นี่ครับฝนก็เริ่มมาอีกแล้ว โอ้ฝนตกดีขนาดนะครับ นะครับเบ็ดเฮา ผมนี่ครับใส่ เป็นแต่บ่มีปลานะครับโอ้โอ้ หลังข้างหน้าเอาแล้วครับหลังข้างหน้าเฮา เบ็ดข้างหลังข้างหน้าเฮาเอาแล้วครับ เอาเดี๋ยวกันครับผม โอ้ยหลังข้างหน้า น้ำขุ่นเบิดเลยครับผมนี่ อืม โอ้ยปลาคอหน่อยครับ ครับปลาคอน้อยปลาคอน้อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ อ๋อ หมานคือเก่าครับตัวน้อยนะครับนี่ อืมได้รุ่นหน่อยนะ ตัวสองตัวสอง ครับโอ้ นี่ครับ ติดนะครับ โอ้ยหลังข้างหน้ามันติดเลี่ยงขั้นเลยตัวนี้ ท่านผู้ชมเอาอีกแล้วครับนี่ พูดนะ อืม ปลายเบ็ดกันวัดโอ้ยเสียกันจิ้วเบิดครับ นี่ แต้มสาม แต้มสาม เสียกเบ็ด ขออนุญาตปลดนะครับ เฮาก็บ่ได้ว่าสืบ เฮาก็บ่ได้ว่าทรมานสัตว์นะครับเฮาก็ ก็สืบทอดกันมานานนะครับนี่ครับหาอยู่หากิน แบบอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ ฝนตก เบ็ดกันนี่ผมก็เป็นจังซี่ครับ เบ็ดกันนี่ผมก็เป็นจังซี่ โอ้ยอย่าเอาทุกหลังเลยว่ะ โอ้ยเบ็ดกันนี่ก็เป็นจังซี่ นะครับโอ้ป่าไข่มากนะครับ อืม หลุดวะ โอ้ยหลุดครับพี่น้องหลุดหลุด หลุดครับผมนี่ เชือกเบ็ดเฮาหลุดเลยครับ เบ็ดหมูบเลยนะครับท่านนี่ หมายคนมองข้ามนะครับนี่ ฝนตกไม่ป่ามันก็บืนมามั่วแล้วนะพี่น้อง อืมดึงอีกแล้วครับผม ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วคันนี้ คันนี้ดึงอีกแล้วครับ โอ้ยน้องเห็นว่า เห็นเห็นหัวตูป่าครับผม หุ่นข้างล่าง หุ่น โอ้ สานี่แม่ ใหญ่ขนาดเลยครับผม ใหญ่อืม ใหญ่ครับพอลากมาได้เลยครับ ลากมาได้เลยครับ ยกขึ้นบ่ได้ครับผมอือ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ อืมกอตาตานะครับเบ็ด โอ้ หลุดงามนะครับนี่ อืมมีอู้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  เบิ่งน้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง น้ำคือฮึฮึ เบิ่งเบิ่งฮึ
อุ้ยบักใหญ่ บักใหญ่อีกแล้ว บักใหญ่อีกแล้ว ครับบักใหญ่อีกแล้วโอ้ มาเป็นคู่วะปลาไหม ครับการสุดท้ายก็ถืออีกนะครับผม โอ้ยเบิ่ง ปลาค่อไหมตัวงามแต่ว่า ใส่กำลังงามนะครับผม ครับจะให้เบิ่งผลงานยามเช้านะครับนี่ครับ โอ้ยได้ปลาค่อห้าตัวนะครับพี่น้องครับนี่ รุ่นกำลังงามนะครับนี่ ได้ปลาค่อห้าตัวนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืน คืนว่านนะครับเราก็มาใส่เบ็ดกันครับหมานอยู่ครับผมคอหาตัวนะครับได้เมื่อเช้านี้ครับ ว่ายังมีความหมานให้พี่น้องรับชมกันอยู่นะครับ ครับหน้าฝนนะครับเราก็มาหาใส่เบ็ดใส่ป่านะครับ นะครับ ผลงานซ้ำหมายเก่าลองเบิ่งนะครับ กะหมานอยู่ครับผมกะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็นะครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับสวัสดีครับ